รมควัน รมควัน ต้องมันต้อง ชื่อนะ ที่ไปมันชื่อห้วยสะทดอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด ไม่รู้ว่าทางเป็นยังไง น่าจะได้ ครับ ถ้าถ้าเราไม่ไม่เอา มันก็จะโดนคนอื่นมาแทนที่ไปเลยของเราชื่อเราก็จะหายไปเลย
อ๋อแล้วแล้ว แล้วเราประมวล แล้วแล้วการประมวลรอบนี้หมายความว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่เลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
รอบสามหรือรอบไหนครับ
รอบสามครับรอบสาม
กำลัง
ตอนนี้เราก็กำลังผสมเหยื่อตกปลานะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมนะครับ เอ่อเหยื่อของเราวันนี้นะครับ ก็จะมีลำนะครับ ก็จะมีลำแล้วก็เป็นไผ่เขียวเข้มข้นนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมครับ เราต้องรอไว้ก่อนนะครับ ประมาณอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับ
แบบนี้มันเป็นเหยื่อปกติครับ เราไม่มีตะกอนเราไม่มี
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it.
บ่
You caught it. You're golden, golden, honestly you know it.
นี่ล่ะจั่งซี้
Me under the streetlight at the M so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing.
หอยเด็ก หอยเด็กนี่จะสดใสสดใสครับ
อืม อืมหอยแก่ค่อนข้างจะมีกลิ่นนะบางอัน
แหยกแหยกนิดนึง หอยไม่สะอาด
อ่า เดี๋ยวมางมเบิ่งดูมันจะเห็นบ่ มิด
หอยเยอะเชียว ส่วนใหญ่เป็นหอยแก่ครับ
ทำไมกลิ่นตุตุ
ขาวๆนี่แสดงว่าแก่นะครับ ของดีคือต้องเขียวๆอย่างนี้ครับเขียวๆหอยนี่ต้องหอยเล็บม้า
มันคือฟู่อะตัวใหญ่
วิธีหาหอยเล็บม้าที่ดีก็คือต้องดูว่ามันเขียวไหม ออกสีเขียวๆใสๆหน่อยครับหอยเด็ก
หอยเด็ก
แต่แต่อย่างเงี้ยครับ มันติดขาวๆอย่างเงี้ยแนวโน้มจะ กินไม่ได้นะมัน มันแก่แล้วครับ
หอยแก่
แก่ แกะออกมาก็ ไม่มีอะไรให้กิน เพราะฉะนั้นหอยแก่เราอย่าไปกินมันนะครับ มันเน่า
แบบเรียวๆ กินกะปิกินกับทรายจั่งซี้ล่ะครับ มันค่อยแซ่บค่อยนัว กินกับแกล้มครับ บ่กินกับข้าว มีอิหยังทั้งสิ้นนอกจากของเค็ม จักซอสจักหยังใส่ลงไป
พริกไทยหลายๆเด้อ
พริกไทยหลายๆ อันนี้ผงพิเศษ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
น่ะได้ใส่เกลือสเต็กนี่เกลือหิมาลัยนี่นี่ อ่ะ
อาจารย์เป็นเชฟเองครับวันนี้
เชฟครับเชฟ มาลิดมาเอาเมื่อยละ
บอกบอกไปเลยกัน นี่ผมมามา ฮะ
เอาเข้ามามีเขาอีหลีบ่ครับ
เขาเข้าได้บ่ล่ะบ่
เบิดแล้วครับ เดี๋ยวคำเดียว
เบิด แต่สิเหลือซ้ำนั้น
นี่พลังงานอยู่นี่
เหลือยอดมันก็ได้
เอา ปอดกูลืมเอาแก้วกูเลย
บ่เอาแก้วมาก็บ่ได้กินนะ